แค่บอกว่า แถวแถวร้านกระท่อม ไปเจอน้องคนหนึ่งนั่งเล่นเกมอยู่สมัยนี้วัยรุ่นเขาเรียกอะไร ROV
ROV
แล้วไม่รู้อะเล่นไม่เป็นอะแต่ว่าเสียงมันต้องดังใช่ไหมคะเพราะมีการเข้าไปตักเตือนกันบอกเฮ้ยทำไมเล่นเกมเสียงดังจังอะสักพักหนึ่งเพื่อนของคนเจ็บก็เลยมาถามว่าเมื่อกี้พี่ด่าเพื่อนผมป่ะ คุณผู้ชมภาพที่เกิดขึ้นเดี๋ยวดูกล้องวงจรปิดไปเลยค่ะคนที่ได้รับบาดเจ็บคือวันนี้พี่สาวเขามาร้องเนื่องจากว่าน้องชายเนี่ยถูกคนร้ายสุภกิจนะคะถูกคนร้ายเนี่ยเป็นกลุ่มวัยรุ่นวิ่งไล่กระทืบถึงขนาดที่ว่าน้องเขาสลบเหมือดไปกับพื้นแล้วไอ้พวกเนี้ยมันยังกระทืบซ้ำอีกเนี่ย
เออ อืม
เห็นไหม
อุ้ย
มอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านเนี่ยก็ยังไม่ได้ทันอะไรนะดีว่าไม่ทับสุภกิจคุณผู้ชมดูกระทืบจนนายสุภกิจเนี่ยลุกขึ้นมาไม่ได้แล้วล่าสุดพี่สาวบอกว่าอาการโคม่าเลือดคั่งสมองนอนไม่ได้สติอยู่ที่โรงพยาบาลพี่สาวเองเนี่ยต้องเป็นคนที่ออกมาหาหลักฐานนะคะแล้วก็มาร้องกับสื่อมวลชนไปขอกล้องวงจรปิดมาเองคุณผู้ชมเพราะว่าตำรวจเห็นบอกว่าจับคนก่อเหตุได้แค่คนเดียว
อืม
ทั้งที่ในคลิปเนี่ยจะเห็นว่ามีคนก่อเหตุที่รุมกันกระทืบน้องเขาเนี่ยหลายคนเราไปเจอคุณหนูนิดค่ะคุณหนูนิดบอกว่า ตอนแรกไม่รู้ว่าน้องชายโดนทำร้ายจนกระทั่งมีคนที่ตลาดบอกเฮ้ยพี่น้องโดนกระทืบจนกระทั่งสลบเหมือดเลยนะตอนนั้นไปที่โรงพยาบาลคุยไม่ได้แล้วเพราะน้องไม่ได้สติไปแล้วโดยจากภาพที่เห็นคุณหนูนิดบอกว่ามันโหดมากคือกระทืบจนกระทั่งน้องสลบอยู่กับพื้นยังไม่พอยังเตะซ้ำเข้าไปอีกเหตุการณ์นี้โหดเหี้ยมมากแล้วกลัวว่าตำรวจเนี่ยจะจับคนร้ายที่เหลือไม่ได้ค่ะ
เห็นพี่เสกคือน้องหนูผมยาวเขาก็เลยเรียกพี่เสกบอกว่า มานั่งเล่นเกม ROV อยู่แล้วมีกลุ่มเขมรบอกว่าเล่นเกมเสียงดังเฮ้ยมึงเล่นเกมเสียงดังทำไมวะเขาพูดคำหยาบ แล้วน้องชายหนูก็แงะไปว่าเฮ้ยมึงด่าใครแล้วก็เล่นต่อเพื่อนในกลุ่มก็เลยบอกมันด่าเราเปล่าวะ อะไรประมาณนี้แล้วเพื่อนในกลุ่มก็เลยออกไปถามว่ามึงด่าใครและไอ้นี่ก็เดินหายไปสักพักหนึ่งไอ้เนี่ยก็พาเพื่อนมาเลย รู้ตัวคนเดียวจับได้คนเดียวแล้วตามจับไม่เจอ
จริงเราอยากให้ตำรวจจับให้ได้หมด
จับให้ได้หมดค่ะเอามาดำเนินคดีเพราะน้องชายตอนนี้อาการโคม่า
นี่ฮะคุณผู้ชมตอนนี้สุภกิจที่โดนกระทืบเนี่ยร่างกายโคม่านะฮะเพราะตามไล่มาต่อยแล้วสลบไปแล้วนะยังไปเตะเข้าที่เสยหน้าเขาซ้ำอีกคุณผู้ชมวันนี้เราเจอกับเอก็แล้วกันเป็นวัยรุ่นในพื้นที่แล้วบอกว่ารู้จักกับสุภกิจด้วยบอกว่ารีพี่เรื่องนี้มันแม่งๆอยู่นะแล้วมันน่าจะมีอะไรบางอย่างด้วย เอบอกแบบนี้ฮะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันเกิดเหตุเนี่ยสุภกิจคนเจ็บเนี่ยขายพริกเป็นพ่อค้าขายพริกอยู่แล้วก็ไปนั่งอยู่ที่ร้านขายใบกระท่อมแล้วก็เล่นเกม ROV กับเพื่อนชื่อว่าแจ็คเป็นคนไทยแล้วก็แก้วเป็นแรงงานชาวกัมพูชาเขาบอกว่าอยู่นั่งเล่นกันอยู่3คนสุดท้ายแล้วฮะคุณผู้ชมเวลาเราเล่นเกม ROV เนี่ย ใครมีลูกมีหลานเล่นเกม ROV บอกนะเสียงดัง
มันเชียร์เหรอ เชียร์ใช่ไหม
เวลาเล่นเกมกับเพื่อนเนี่ยโอ้ยเสียงดังบางทีมีคำด่าหยาบคายกันออกมาด้วย
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเขาบอกว่าเสียงดังจนกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งที่นั่งกินน้ำกระท่อมอยู่ก็บอกเฮ้ยพี่เมื่อกี้ด่าใครอะเล่นเกม ROV หรือจะคิดตั้งใจจะด่าพวกผมก็เลยไปมีเรื่องกันฮะเจ้าของร้านกระท่อมบอกเฮ้ยถ้าอย่างนั้นจะมีเรื่องกันใช่ไหมออกนอกร้านไปเลยแล้วก็ปิดประตูไปเลยฮะเอยังบอกอีกว่าพอหลังจากนั้นสุภกิจเองนั่นแหละที่ไปหาเรื่องในส่วนของกลุ่มแรงงานกัมพูชา10 คนถึงที่หลังจากนั้นกลุ่มแรงงานเขาบอกตอนนั้นมีแค่คนเดียวเลยไปตามพวกมาแล้วก็มารุมกระทืบทางด้านของสุภกิจแต่มันน่าสนใจว่าอย่าลืมนะสุภกิจไปเล่นเกม ROV กับคนที่ชื่อว่าแก้ว เป็นแรงงานชาวกัมพูชาแล้วก่อนที่สุภกิจจะโดนกระทืบ แก้วมีการไปพูดคุยกับกลุ่มคนก่อเหตุแต่แก้วกับแจ็คเพื่อนสองคนนี้ไม่โดนอะไรเลยสุภกิจโดนคนเดียวลองฟังเสียงเอวัยรุ่นในพื้นที่ดูฮะ
เถียงกันอยู่หน้าร้าน คราวนี้พากันแยกย้ายพอแยกย้ายเสร็จปุ๊บ ตามไปเอาเรื่อง คู่กรณีกลับมา คราวนี้คู่กรณี น่าจะ รวมพรรคพวกได้ก็ มาเอาคืนก็ยกพวกมาประมาณเกือบ10 คนได้1 ใน 3นั่นแหละ ที่วิ่งหนีไปแล้วก็กลับมา แล้วก็มาพาแกไปส่งที่บ้านใกล้ถึงแต่ว่า แกเดิน แกบอกว่าเดินไปเยี่ยวแล้วก็แกก็หายไปเลยปกติดีเป็นคนอัธยาศัยดีไม่สุงสิงกับใครอ่ะถ้านั่งจับกลุ่มเล่น
นี่มันน่าแปลกไหมล่ะเพื่อนมาด้วยกันจะไปเอาเรื่องกับเขาที่เขามีเรื่องกับตรงร้านกระท่อม
ค่ะ
สุดท้ายพอไปคุยกับกลุ่มคนก่อเหตุบอกเฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวมาและหายออกไปเลย
อืม
คุณผู้ชมฮะนอกจากนี้เนี่ยเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาด้วยเห็นบอกว่าภาพจากกล้องวงจรปิดยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่ตัวที่หนึ่งฮะบอกเป็นภาพเป็นช่วงที่กลุ่มวัยรุ่นเห็นบอกว่ากลุ่มวัยรุ่นกัมพูชานะขี่รถมอเตอร์ไซค์บางคนก็วิ่งไล่ตามสุภกิจนี่สุภกิจวิ่งหนีแล้วฮะ
อืม
และสังเกตเห็นไหมฮะมาคนเดียว
โอ้โฮ
เห็นไหมฮะมากัน3แต่ตอนวิ่งหนีสุภกิจวิ่งหนีคนเดียว
อืม
ต่อมาเขาบอกอีกตัวหนึ่งจะเห็นเป็นระยะไกลหน่อยตอนเวลาประมาณสักเกือบเที่ยงคืนกลุ่มวัยรุ่นกัมพูชาไล่ตามไปแล้วก็ไปกระทืบ
อืม
สุดมุมจอเลย เขาบอกเนี่ยฮะ มาก็ไม่ได้มาแค่คนเดียวบางคนขี่รถมอเตอร์ไซค์ซ้อน3ผ่านกล้องวงจรปิดกันไปอีก
ค่ะ คุณผู้ชมแต่ที่มันน่าสงสารกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมสุภกิจนี่มีเพื่อนใช่ไหม
สองคน
และเพื่อนตอนแรกอยู่ด้วยกันแต่หลังจากเกิดเหตุเพื่อนไปไหนคะวงจรปิดข้ามไปถึงเช้าวันรุ่งขึ้นจะเห็นว่าตัวของเพื่อนเนี่ยพาสุภกิจจะไปส่งบ้านแต่ปรากฏไปส่งแค่ครึ่งทางคือไปไม่ถึงบ้านอ่ะสุภกิจอ่ะเดินกลับเข้ามาบ้านตอนสว่างคือโดนกระทืบจนสลบตอนกลางคืนใช่ไหม
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
และพอเช้าเนี่ยเดินโซซัดโซเซและอย่าลืมนะสุดท้ายเขาเลือดคั่งนะ
โอ้
เขาเลือดคั่งในสมองนะคะ
ย แล้วนอนตรงสไลเดอร์เลยฮะ
มาอยู่ตรงนี้ตอน 9 โมงเช้าโดยที่ไม่มีใครเห็น
โอ้ย
และช่วงเช้าก็คือไม่มีใครเดินผ่านมาที่ตรงนี้เลยจนกระทั่งเจ้าตัวเองเนี่ย เห็นบอกพยายามพยุงตัวเองขึ้นมาได้อีกทีหนึ่งคุณผู้ชมแล้วจะเดินเข้าไปด้านในสโมสรของหมู่บ้าน คือไม่มีคนช่วยเลยทั้งที่เพื่อนน่ะก็รู้ว่าเพื่อนน่ะโดนกระทืบนึกออกไหมแต่เพื่อนหายไปหมดเลยนี่ค่ะจากสนามเด็กเล่นแล้วก็มาล้มอีกทีหนึ่งคือตรงโซฟาสโมสรของหมู่บ้านจนกระทั่งมีคนมาเห็นแล้วก็ตามญาติเขานั่นแหละวันนี้พี่สาวก็ถึงสงสัยพอเห็นกล้องวงจรปิดแล้วเอ้า คนเต็มนะนี่คนเต็มหมายถึงคนก่อเหตุนะแต่สุดท้ายเห็นบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับได้คนเดียวก็ไม่รู้เกิดอะไรเหมือนกัน